สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์นะคะ หนูชื่อนายไตรรงค์ทองเนียมนะคะ อยู่เอ่อ อยู่ บี หนึ่ง นะคะ เลขเลขประจำตัวนะคะ หกสองห้าหนึ่งหกศูนย์สามสามเจ็ดสอง นะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาเออนำเสนอเรื่องสินค้าท้องถิ่นเนาะ ซึ่งหนูเนี่ยบ้านหนูเนี่ยตั้งอยู่แถวเอ่อ อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ซึ่งแถวนี้น่าจะมีวัดสาขาอันเป็นที่โด่งแต่ว่าขึ้นชื่อโด่งดังมากเลยนะคะ และแถวบ้านหนูเนี่ยจะมีวังกุ้งวังปลาเยอะมาก ซึ่งวันนี้เนี่ยสินค้าท้องถิ่นที่หนูจะมานำเสนออาจารย์นะคะ จะเป็นตัวนี้เลย กุ้งเหยียดนะคะ เคยอาจารย์เคยได้ยินใช่ไหมเป็นกุ้งเหยียดเนาะ ซึ่งปกติกุ้งกุ้งกุ้งทั่วไปเนี่ยจะงอนะ สามารถไปต้มเค็มต้มต้มเกลือต้มเค็มต้มหวานต้มอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ย เป็นนวัตกรรมตัวใหม่นะคะ ซึ่ง เรียกว่ากุ้งเหยียดนั่นเอง ซึ่งหนูจะบอกว่าแถวบ้านหนูเนี่ยมีวังกุ้งวังปลาเยอะมาก และมีกุ้งเยอะมากนะคะ เราจะทำเราทำการยุ่งเนี่ยกุ้งเนี่ยเอามาเหยียดนะคะ แล้วก็เอาไปหมักด้วยน้ำตาล เกลือแล้วแต่เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันสามารถเก็บได้ยาวนานมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเรารักษามันดีๆเนาะแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะอ่าแช่ตู้เย็นเนี่ยจะสามารถรักษาสินค้าให้คงทนมากขึ้นนะคะ ซึ่งนี้เนี่ย เอ่อไปซื้อมาแถววัดสาขาเลยนะคะ เพราะว่าหนูอยู่ใกล้วัดสาขาประมาณห้ากิโลเมตรก็ถึงแล้วนะคะ ตัวนี้นะชื่อว่าลุงกากุ้งเหยียดนะคะ ซึ่งร้านเขาใหญ่มากนะคะ แถววัดสาขาในร้านเขาใหญ่มาก มีทั้งกุ้งปลาหมึก หอย อบแห้งทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะหนูซื้อมาครึ่งโลนะคะสองร้อยบาทนะคะ สามารถไปตำกันได้เนาะ กุ้งเหยียดเป็นยังไงอ่ะให้ดูรูปก่อน เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะกุ้งเหยียดนะคะ ซึ่งกุ้งเหยียดเนี่ยมันจะทำเขาจะทำการดัดกุ้งนะคะ ให้มันเหยียดตรงอย่างนี้ อ่า ซึ่งเราสามารถกินได้เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะกินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือว่าจะกินกับน้ำพริกกะปิ น้ำพริกนรก น้ำพริกลงเรือแล้วแต่ละคะ อร่อยมาก เดี๋ยวจะกินให้ดูเลยนะคะ นี่กินสดๆเลยนะคะ กินทั้งเปลือกเลยนะคะ อร่อย มันหวานๆอ่ะ มันสามารถกินทั้งเปลือกได้นะ แล้วตัวนี้นะกุ้งเหยียดเนี่ยมันมียาว คือไปอ่านประวัติมานะ มียาวนานมากกว่าสองร้อยปีแล้วนะคะ ตรงเอาชุมชนบ้านสาขาจังหวัดสมุทรปราการค่ะ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยสามารถต่อยอดได้นะคะ คืออยากอยากทำเป็น ตอนนี้มันมีแค่รสเดียวนะคะ คือรสรสน้ำตาลเนาะ เราอยากต่อยอดเป็นรสโนริสาหร่าย หรือต่อยอดเป็นรสหม่าล่า อ่า หรือจะต่อยอดเป็นรสต้มยำกุ้งนั่นเองนะคะ เพื่อทำการเพิ่มมูลค่าของตัวสินค้า อืม ถ้าเกิดเราทำขึ้นมาเนี่ยน่าจะขายดีมากขึ้นนะคะ ตอบโจทย์เอ่อวัยรุ่น กลุ่มวัยรุ่นนะคะ ที่แบบ เฮ้ย มึงรสต้มยำกุ้งรสหม่าล่าอาน่าลองนะคะ อาจจะรสชีสก็ได้นะ ลองไปตามดูนะคะ แล้วกินโชว์อีกหนึ่งตัวนะคะ ว่าอร่อยไม่ไหวนะคะ ถ้ากินกับข้าวสวยเนี่ยจะอร่อยมากข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือน้ำพริกหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะ มันจะเพิ่มรสชาติแบบอร่อยเลยอ่ะ อืม อร่อย ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์